เราขอท้า ท้าให้ลอง ท้าให้เห็นผลจริง ผลิตภัณฑ์ตารวมเกษตร ขอท้าให้พี่น้องเกษตรกรไทย เห็นจริงกับตา กับผลผลิตที่มหาศาลทางการเกษตร ด้วยสุดยอดสารเสริมอาหารพืช สารซูเปอร์สปีดอะมิโนมิเนอรัลพลัสตารวมเกษตร สารซูเปอร์สปีดอะมิโนมิเนอรัลพลัสตารวมเกษตร เป็นสารเสริมอาหารพืช ช่วยเร่งและกระตุ้นการดูดซึมปุ๋ย NPK ปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างในดิน สร้างความแข็งแรง เร่งการเจริญเติบโต ช่วยป้องกันโรคเน่าที่เกิดกับพืช สร้างดอก สร้างผล สร้างฮอร์โมน ผสมเกสร ขั้วเหนียว ผิวสวย ได้น้ำหนัก ป้องกันความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับพืช ลดการใช้ปุ๋ย สารเคมี และยาฆ่าแมลงได้ถึง 50%สารซูเปอร์สปีดอะมิโนมิเนอรัลพลัสตารวมเกษตร เหมาะกับพืชทุกชนิดใช้แล้วเห็นผลจริง ได้ประสิทธิภาพแน่นอน ผลิตภัณฑ์ตารวมเกษตรจะจำหน่ายโดยบริษัทสยามธุรกิจการเกษตรจำกัดโทร 0836616060 หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน
แนมทางเมื่อน้องขึ้นรถเขาไป